สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minny Channel อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันนะคะในเกม My Little Pony เนาะเพราะว่า อีเวนต์วันเด็กเล่นยังไม่จบนะทุกคน แต่ พี่รู้สึกว่าทำไมอีเวนต์นี้พี่ขี้เกียจจังวะ <laughs> เอาจริงๆ คือด้วยความที่มันเป็นอีเวนท์ที่มันรีอีเวนต์มาอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน แล้วที่ขี้เกียจเพราะอะไรรู้ไหม หลักๆก็คือ โอ้โห ตอนนี้อันดับ community ตกไปมากๆ แทบจะอยู่ที่โหล่แล้วอะทุกคนดู นี่นะ เห็นไหม คือพอมันเป็นอย่างเงี้ย พี่ก็คิดว่าคงไม่เล่น community แล้วแหละนะ แบบมันคงไต่ขึ้นไปไม่ได้ หรือต่อให้มันไต่ขึ้นไปได้ก็ พี่ว่าไต่ไม่ได้อะคือลำดับมันตกมาขนาดนี้แล้วนะทุกคน ก็เลยไม่เอา community แล้ว ก็เล่นแค่ stage หลักอย่างเดียวนะคะ ก็อีเวนต์นี้พี่ก็ ชิลๆสบายๆนะ ไม่เปย์ไม่อะไรเลยเล่นแบบสายฟรีไปนะคะสำหรับอีเวนต์นี้อีเวนต์วันเด็กเล่นนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอยู่ 6 วันกับอีก 18 ชั่วโมงนะ น้องๆคนไหนที่ไต่ stage ไปได้ไกลแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ มาให้ดาวพี่ให้ไปยังอ่ะโอเค ให้ไม่ใช่ดาวให้หัวใจ ส่งหัวใจให้ทุกคนแล้วนะคะ อ้อแล้วก็มี เพื่อนๆแอดมา2คนนะ เดี๋ยวขอรับก่อนนะคะ โอเค รับแล้วก็ กดส่งหัวใจให้เลย โอเค ส่งให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มี หัวใจที่ยังไม่ได้กดรับอยู่ 49 ดวงนะ เมื่อเช้าพี่กดเข้าไปรับแล้วประมาณ 131 ดวงขอบคุณมากๆเลยนะ ทั้งน้องๆที่ส่งหัวใจให้พี่แล้วก็ทั้งน้องๆที่ เลือกพี่เป็นคู่เต้นในมินิเกมเต้นสาวๆแห่งเอเควสเทียนะคะทุกคนขอบคุณมากๆเลย ตอนนี้หัวใจพี่มี 3,000 กว่าดวงแล้ว ยังไม่ได้ใช้เลยค่ะ โอเค ตอนนี้พี่มีทั้งหมด 3,228 ดวงแล้ว น้องๆมีกี่ดวงเอ่ย นี่แล้วก็มีกล่องของขวัญมาทิ้งให้ด้วย วันนี้ได้กี่กล่องเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 กล่อง แล้วก็เมื่อตะกี้ก่อนเปิดคลิปพี่ไปเปิดกล่องของขวัญที่ไร่แอปเปิลหวานอีก 4 กล่องเนาะ 9 บวก 4 เป็นเท่าไหร่คะ 13 วันนี้ได้ 13 กล่องนะ แต่มันอาจจะมีอีกก็ได้แบบน้องๆบางคนอาจจะไปทิ้งไว้ที่ แคนเทอลอตบ้างที่ คริสตัลเอ็มพายบ้างอย่างนี้นะ บางทีพี่ก็หาไม่เจอ คือถ้าหาเจอก็จะกดรับทันทีนะคะ ช่วงนี้ไม่มีโพนี่ลดราคามาให้พี่เปย์เลยอะ คันมืออยากจะเปย์จริงๆเลย เดี๋ยวมาใช้หัวใจสุ่มลูกโป่งมิตรภาพสักหน่อย ตึง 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 รางวัลไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ พี่ไม่ค่อยมีดวงกับการสุ่มอะไรแบบนี้นะ แบบสุ่มลูกโป่งอะไรแบบเนี้ย คือไม่ค่อยมีดวงที่จะสุ่มได้เป็นตัวละครหรือตัวโพนี่อะไรเลย ไม่ค่อยมีดวงด้านนี้นะคะ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย ดีใจอะ ถึงเราจะไม่มีดวงในด้านการสุ่มลูกโป่ง แต่เราก็ยังมีดวง ในการเปิดหีบของขวัญนะคะ โอเค ทุกคนเห็นตัวนี้ไหมคะ ตัวนี้เขาน่าจะเป็นกริฟฟินนะ เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่าเขาชื่ออะไร วันนี้เป็นวันที่โชคดีมากๆ นักแข่งกริฟฟอนรักกีฬานะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาวางน้องกันเลย โอเค น้องมาแล้วนะคะ น่าจะอยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่า ใช่ อยู่บ้านหลังนี้จริงๆด้วย ไหนล่ะ อ้าว ไหนล่ะ ไหนล่ะ นี่ไงมาแล้ว เดี๋ยวรอกดรับน้องเลย เรียบร้อย เรียบร้อยทุกคน วันนี้ยังถือว่าเราโชคดีอยู่นะคะทุกคน โอเค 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 เดี๋ยวเราไปเก็บเหรียญ ที่เมืองต่างๆหน่อย วันนี้พี่แวะมาทักทายเฉยๆนะคะ มาอัปเดต อีเวนต์วันเด็กเล่นให้นะทุกคน สำหรับตัวละครน้องโยนา ที่เป็นลูกควาย เขาใช่ควายไหมหรือจามารีอะจามารีเนาะที่เป็นลูกจามารีตัวเล็กๆนะคะ พี่ได้แล้วตั้งแต่ อีเวนต์ก่อนหน้านี้คืออีเวนต์นี้แหละนะทุกคนแต่อีเวนต์แต่ตอนนั้นพี่ทำไม่ทันนะ ได้รับรางวัล stage ล่าสุดคือน้องโยนานี่แหละนะ พอมันรีอีเวนต์มาอีกครั้ง พี่ก็ไม่ได้รางวัลเป็นโยนาแล้ว แต่มันจะเป็นพวก ส่วนลด เวลาเราจะเติมซื้อเพชรอะไรแบบนี้มากกว่านะคะทุกคน แต่เอาจริงๆน้องโพนี่ตัวนี้พี่ก็อยากได้อยู่นะ เนี่ยฟาร์มหินก็อยากได้อยู่ เนี่ย อ๋อ น้องโยนาตัวนี้ อ๋อ พี่เข้าใจผิดเหรอ เดี๋ยวนะ โพนี่โยนา อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว คนละตัวกับน้องโยนา น้องโยนาอีกตัวที่เราได้เขาจะเป็นลูกจามรีตัวเล็กๆเนาะ อ๋อ อันนี้คือโพนี่โยนา แสดงว่าคนละอีเวนต์พี่น่าจะสับสนขอโทษด้วยนะคะ น้องโยนาตัวนี้ก็อยากได้อยู่ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะไต่ไปถึง stage ไหน พี่ก็ยังไม่แน่ใจตัวเองเหมือนกัน อย่างที่บอกทุกคนว่าพี่รู้สึกว่าอีเวนต์ลักษณะแบบนี้มันช้ากว่าอีเวนต์ในลักษณะ เหมือนอีเวนต์ที่ผ่านมาโรงเรียนมิตรภาพแบบนั้นคือพี่ว่า ไต่ stage ได้ไวกว่านะทุกคน อีเวนต์แบบนี้มันต้องแบบเที่ยวเข้ามาเก็บบ่อยๆ มาเก็บเหรียญวิเศษบ่อยๆนะคะ เนี่ยกว่ามันอะทุกคนดูนะ ถ้าใครที่เล่นแบบไม่เปย์ตัวละครที่เป็นตัวผู้ช่วยเลยนะ อย่างตอนนี้พลังแนะนำที่จะต่อสู้กับบอสได้คือ 234 พี่มีอยู่แค่ 92 พี่ต้องรออีกกี่วันกว่าพลังแนะนำกว่าพลังพี่จะพอถึง 234 พี่เลยรู้สึกว่า อีเวนต์ลักษณะแบบนี้ แบบในลักษณะที่ต้องสะสมเหรียญวิเศษเอามาอัพคะแนนอัพพลังเพื่อไปต่อสู้กับบอสเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันช้าช้ามากๆคือถ้าไม่เปย์อ่ะน้อยมากที่จะทำทันทุก stage เอาจริงๆถ้าเปย์อ่ะ สบายมากยังไงก็ทันแต่ถ้าไม่เปย์ถ้าเล่นแบบสายฟรีอ่ะจะไม่ค่อยทัน สำหรับพี่นะ พี่รู้สึกแบบนี้แต่ว่า น้องๆบางคนอาจจะชอบอีเวนต์ลักษณะนี้มากกว่าในลักษณะของอีเวนต์โรงเรียนมิตรภาพ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะว่า ชอบอีเวนต์ลักษณะแบบไหนมากกว่ากัน แต่พี่ชอบอีเวนต์ลักษณะ เหมือนอีเวนต์โรงเรียนมิตรภาพมากกว่าพี่ชอบทำอีเวนต์แบบนั้นมากกว่า เดี๋ยวถ้าพี่ว่างๆนะ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปแนะนำเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้พี่พูดไปแล้วถึงเรื่องการสมัครสมาชิก Royal Club ใช่ไหมคะเดี๋ยวต่อไปพี่จะทำคลิปแนะนำว่า สามารถยกเลิกการสมัครได้ยังไงเพราะว่าค่าสมาชิก Royal Club เนี่ยมันจะต้องจ่ายทุกเดือนเดือนละ149 บาทนะคะ ถ้าน้องๆบางคน สมัครไปแล้วแล้วก็อาจจะแบบไม่สามารถจ่ายได้ทุกเดือนอยากจะยกเลิกอย่างนี้ยกเลิกยังไงเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ในคลิปต่อไปนะคะทุกคนขอเวลาพี่ รวบรวม เนื้อหารวบรวมข้อมูลก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ว่ามันจะยกเลิกยังไง จริงๆมันยกเลิกได้นะทุกคนยกเลิกได้ตลอด แล้วก็สมัครใหม่ได้ตลอดนะคะ ไม่ต้องห่วง แต่ของพี่ก็สมัครมานานแล้ว จ่ายมาตลอดให้มันหักผ่าน บิล AIS เลยนะ พอถึงวันที่ 12 ปุ๊บหักทันทีเลย 149 บาท อันนี้ถูกลงนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่พี่สมัครแรกๆอ่ะ เสียเดือนละ 179 บาทนะทุกคน เสีย 179 บาทมากี่เดือนก็ไม่รู้พี่จำไม่ได้ แล้วเขาค่อยมาลดเหลือ 149 บาทนะ นี่ถือว่าถูกลงแล้วนะ แล้วก็มีน้องถามมาพี่จำได้แล้วว่า สมาชิก Royal Club นะคะ มีสิทธิพิเศษอะไรบ้างใช่ไหมโอเค เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลย สมาชิก Royal Club นะคะ อันดับแรกสิทธิพิเศษที่จะได้รับเลยก็คือได้รับโพนี่ฟรีทุกเดือนเดือนละ 1 ตัวนะคะ นี่เลย คือเขาจะให้เราเลือก จาก 3 ตัวนี้แต่ละเดือนน่ะเขาจะมีมาให้เลือก 3 ตัว ซึ่งเราสามารถเลือกได้ 1 ตัวฟรีๆเลย อันนี้คือสิทธิพิเศษอันแรกของสมาชิก Royal Club สิทธิพิเศษต่อมานะคะทุกคน มีตัว booster เห็นอันนี้ไหมเนี่ย 2 อันเนี้ย มีตัว booster ในการเก็บ เหรียญ ตามร้านค้าต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาจิ้มเก็บแบบนี้นะคะทุกคน สามารถกด booster ได้เลยแบบนี้ มันก็จะดูดมาแล้ว ตัวนี้คือตัวเร่งเวลานะคะทุกคน ตัวเร่งเวลาตัวนี้ สามารถเร่งได้แม้กระทั่งพอเรากด booster ไปปุ๊บ เดี๋ยวพี่กดให้ดูใหม่ รอให้ booster มันครบก่อน มันกดได้อีกรอบก่อน เร่งเวลานี่คือสามารถทำให้เราเก็บเหรียญได้ไวขึ้นด้วย แล้วก็สามารถเร่งเวลาเวลาที่เราให้โพนี่แต่ละตัวทำงานหรือทำ quest ต่างๆ ให้เสร็จไวขึ้นได้ นี่คือตัวเร่งเวลานะคะทุกคน แล้วก็สิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่มี โพนี่ลดราคาแบบนี้นะคะทุกคน เนี่ยถ้า มีสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือเขาจะลดเฉพาะ สมาชิก Royal Club เท่านั้นนะทุกคนอย่างตัวนี้นักเรียนมิตรภาพจริงใจอย่างนี้นะคะ ใครที่เป็นสมาชิก Royal Club ก็จะสามารถ ซื้อได้ในราคาที่ลดลงมา 40% นะคะทุกคน แล้วอื่นๆมีอีกไหม เดี๋ยวนะพี่นึกก่อน หลักๆก็มีประมาณนี้ แต่พี่ว่าได้ตัว booster นี้มันก็คุ้มแล้วนะ แล้วก็แถมได้โพนี่ฟรีทุกเดือนนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะคะ บางทีเขาจะมีโพนี่อ่ะมาวางขายที่ร้าน store นะทุกคนแล้วลดราคาเฉพาะคนที่เป็นสมาชิก Royal Club แล้วแบบบางทีเขาจะลดราคาเหลือแค่ ใช้เพชรซื้อในหลักสิบอะไรแบบเนี้ยโอ้ถ้าเป็นช่วงนั้นพี่เปกระหน่ำเลยนะแบบซื้อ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 เลยนะเอาจริงๆ อ้าว89 บาทคืออะไรเนี่ย น่าจัดจังเลยเอาจริงๆเอาไหมทุกคนเอาไหมลด 90% เลยนะเซตเพื่อนสี น่าสนใจมาก ได้เพชรด้วย30 เม็ดได้โพนี่1ตัวได้ของตกแต่งอีก1ชิ้นในราคา89 บาทรวมแต้ม VIP ด้วย30 แต้มน่าสนใจมากเลย งั้นพี่ไม่รีรอแล้วแหละขอซื้อก่อนละกัน89 บาทเองเนอะ โอเคซื้อไปเลยค่ะ เพิ่งมีเวลาได้เข้ามาดูชุดเซตเหมือนกันเพิ่งเห็นวันนี้แหละแสดงว่าเขาเพิ่ง มาวางขายวันนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนเสียตังค์แล้วสบายใจเนาะพี่เนี่ย โอเคเดี๋ยวขอวางน้องก่อนนะน้องอาศัยอยู่ที่ไหนเอ่ย อ๋อเนาะเดี๋ยวค่อยไปวางอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่พูดถึงตัว booster กับตัวเร่งเวลาก่อนนะ ตัว booster กับตัวเร่งเวลานะทุกคนมันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยสมมุติน้องๆจะเก็บเหรียญตามร้านค้าต่างๆใช่ไหม น้องๆกดที่ตัว booster ปุ๊บพอมันเริ่มดูดเหรียญน้องๆก็มากดตัวเร่งเวลาแล้วมันจะแบบว่าดูดเหรียญเก็บเหรียญให้เราแบบรัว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  ตัวเร่งเวลามันก็จะเร่งเวลาในการผลิตเหรียญในร้านต่างๆแล้วมันก็จะเก็บให้เราอัตโนมัติแบบนี้เราก็กดค้างไปจนกว่ามันจะหมดเวลาให้กดอย่างนี้แล้วก็ปล่อยนะคะทุกคนทำให้เราเก็บเหรียญได้ไวขึ้นได้มากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปวางน้องโพนี่ที่ซื้อมาเมื่อกี้ที่ ไร่แอปเปิลหวานแล้วเดี๋ยวพี่จะขอตัวแล้วนะคะ เดี๋ยววางน้องก่อนโอเคต้องสร้างบ้านให้น้องก่อนนะเรียบร้อยรอน้อง22ชั่วโมงโอเคเดี๋ยววันนี้พี่อุ่มมาทักทายน้องๆเพียงเท่านี้อัปเดตสำหรับอีเวนต์วันเด็กเล่นเหลือเวลาอยู่6วันกับอีก18ชั่วโมงนะคะแล้วก็ พูดถึงสิทธิพิเศษของสมาชิก Royal Club เนาะแล้วก็เสียตังไปเรียบร้อย 89 บาทนะคะสำหรับซื้อโพนี่ในเซตพิเศษเซตเพื่อนซีที่ลดราคาอยู่ 90% นะคะ ใครที่อยากไปตำก็ไปตำได้นะ เขาลดราคาตั้ง 90% เลยนะคะ ทุกคนวันนี้พี่อุ๋มมาตำมาแล้วนะ โอเค วันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ น้องๆค่ะดึกมากแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย